สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีมกรและลัคนามังกร สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับอาเป็นราศีมกรนะครับ ไม่ใช่ราศีมังกรเนาะ แต่เป็นราศีเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าให้อ่านว่ามกร เพราะอนุรักษ์ภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวภาษาไทยจะวิบัติเอา ไม่ใช่มังกรเนาะ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างนี้ครับ แอดไลน์ ไอ ดี มาถามข่าวครูได้ตอนนี้มีโปรโมชั่นลดให้สองต่อพิเศษไปเลย เนื่องจากว่าช่องเนี้ยครบรอบ Subscriber ห้าหมื่น คนนะครับ ครึ่งทางแล้วเนาะ แต่ว่าผมไม่ได้หวังอะไรมากหรอก แค่ได้ ห้าหมื่น ก็โอเคดีใจแล้วนะครับ ยังไงก็ถ้าฝาก กด Subscribe ติดตามอีกช่องหนึ่งให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่รู้หรืออ่า search ไปได้ที่คำว่า Fortune พยากรณ์เนาะ ก็ไปกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ในช่องนั้นขอบคุณล่วงหน้าครับ ผมทำอยู่แค่สองช่องนี้เท่านั้นคือ Fortune พยากรณ์กับ Believer สามหกเก้า ตามชื่อไลน์นี้นะครับ อ่าช่องนี้ได้ ห้าหมื่น แต่อีกช่องหนึ่งอ่ะได้ แปดหมื่นห้าพัน นะครับกำลังจะแสนแล้วอีกประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับ ยังไงก็ช่วยไปกดกันด้วยเนาะ จะได้เป็นการ support โดยไม่ต้องเสียตังค์นะครับ ก็แค่กดติดตาม Subscribe ตรงนั้นเองนะครับ ก็ไปอีกช่องหนึ่งนะ ไม่ใช่ช่องนี้นะครับ เพราะว่าช่องนี้ครบแล้วไม่ไม่ไม่ต้องการเพิ่มละนะครับ ก็หมายถึงว่าต้องเพิ่มปกตินั่นแหละ แต่หมายถึงว่าไม่ได้แบบเอาเป็นเอาตายแล้วอะไรเงี้ย เพราะว่า เอ่อมันจะต้องกดเรื่อยๆนะครับ เพราะถ้าไม่กดเนี่ย ถ้าเผื่อคนที่ฟังแล้วบอกว่าพอแล้วเนี่ย คนไม่กดเนี่ย มันจะทำให้คลิปเนี่ยหาย หมายความว่าการโปรโมทมันจะไม่ขึ้นนะครับ เพราะ YouTube เนี่ยเขาใช้กฎใหม่แล้วมันแข่งขันกันสูง ดังนั้นเนี่ยถ้าเผื่อมียอด Subscribe หรือยอดดูเนี่ยน้อยกว่าปกติอ่ะ มันจะ drop ลงแล้วมันจะไม่แสดงผลในหน้าฟีดที่คุณกดกระดิ่งกันนะครับ เออ บางคนเนี่ยบอกว่าผมเนี่ยหายไปนาน ทางที่ผมทำลงแทบจะทุกวันเนี่ยคุณคิดดู แปลว่าอะไรครับ แปลว่าไม่ได้รับการโปรโมทไง อ่า ดังนั้นเนี่ยก็ กด Subscribe ติดตามต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูกันเยอะๆเหมือนเดิมนะครับ จุดกำเนิดตนุราศีมกรอยู่ทางขวามือสุดได้ทั้งราศีและลัคนามังกรเลยนะ อ่ะโอเค คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เจาะลึกดาวเสาร์นะครับ โคจรในราศีกุมนะไม่ใช่ราศีมีนขออภัย พอดีลืมเปลี่ยนอีกแล้ว ครบรอบหนึ่งปีในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เอ่อเราจะพยากรณ์เฉพาะเดือนมีนาคมนี้ จริงอยู่ว่าเดือนนี้เดือนมีนาแล้วทำไมเพิ่งมาพูดใช่ไหมบางคนอาจจะคิดอย่างนี้ เพราะว่าเขาก่อนระวังเกษตรนะครับ ก็เลยแบบเออ มัน มันมีอะไรต้องพูด ก็ก็เลยมาพูดในคลิปนี้ด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือไม่ได้คิดจะทำคลิปนี้ตั้งแต่แรก เพราะเนื่องจากว่าดาราหูมีคนดูน้อยเนาะ ก็เลยว่าจะไม่ทำแล้วนะครับ แต่ว่าช่องนี้ Subscribe ได้ ห้าหมื่น ก็เลยอ่ะตอบแทนด้วยการทำคลิปนี้เพิ่มขึ้นมาให้ด้วยนะครับ อ่ะก็มาดูกันเลย อันดับแรกเรามาดูที่ดาวเสาร์ดาวประจำตัวกันก่อนนะครับ มาจากราศีมกร มังกรตัวนี้เปลี่ยนไม่ได้นะครับเพราะว่าต้องไปแก้ไฟไฟหนึ่งซึ่ง อยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับหาไม่เจอแต่ตรงนี้จะเปลี่ยนแล้วนะครับตรงอื่นเปลี่ยนหมดยกเว้นตรงนี้เปลี่ยนยากนะครับเลยเปลี่ยนไม่ได้เนาะเพราะว่าเข้ามาก็เป็นมังกรแล้วอะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอ้าไม่ใช่มังกรเหรอพอไปดูอ๋อมันมันคือมกระนะครับมกราคมนั่นแหละก็เลยภาษาไทยอ่านควบก็เลยเรียกว่ามกรนะครับแต่จริงต้องอ่านว่ามกรนะทีนี้ ตนุเนี่ยตัดสรุออกคือตนถูกไหมครับอ่านว่าตนตนเนี่ยคือตนเองคือตัวเองนี่แหละนะครับตัวตัวฉันเองเนี่ยตัวเราเองเนี่ยคือคนมกรนี่แหละนะครับ คือตัวตนของเราทีนี้ตนุเนี่ยก็คือตัวตนคือสิ่งแวดล้อมรอบตัวลัคนามันคือสิ่งแวดล้อมรอบตัว ส่วนราศีเนี่ยมันก็คือตัวตนของคุณนั่นแหละนะครับ ราศีคือร่างกายนะครับลัคนาคือสิ่งแวดล้อมรอบตัวหมายถึงมันใหญ่กว่า มันเป็นภาพรวม มากกว่าแต่มันก็คือตัวตนของเราด้วยรวมเข้าไปนะครับคือลัคนาจะละเอียดกว่าแต่ว่าเป็นภพเรือนกับ ไม่ละเอียดเท่ากับราศีเพราะราศีคือตัวตนอาทิตย์เนี่ยมันคือก่อกำเนิดเนื้อหนังมังสานะครับเออพูดง่ายๆจะได้เข้าใจเนาะแต่ว่าลัคนามันคือสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราเช่น เราอยู่บ้านหลังไหนเรามีครอบครัวแบบไหนเรามีสังคมแบบไหนอะไรประมาณนี้คือมันรวมๆนะครับลัคนามันคือรวมทั้งหมดเวลาโดนลัคนาจะโดนคนอื่นกระทบตัวเราก็ได้แต่ถ้าโดนอาทิตย์มันคือตัวเราเองเลยนะครับเพราะอาทิตย์มันคือดาวดวงหนึ่งนะครับแต่ลัคนามันคือสิ่งแวดล้อมอ่ะประมาณนี้ทีนี้ดาวประจำตัวไปตกเรือน ราศีกุมหรือเขาเรียกว่ากระดุมพระในทางโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ไทยเนี่ยกระดุมพระมันแปลว่าอะไร กระดุมพีกระดุมพระมันแปลว่าความเป็นเศรษฐีหมายความว่าเป็นการเก็บสะสมอะครับอ่ามันเป็นภพสะสมดังนั้นเนี่ย สมัยนี้จะแปลว่าการเงินนะครับเพราะว่า เงินมันได้แต่แต่ผมจะแปลอย่างนี้นะแล้วแต่เนาะเพราะว่าพี่ชายผมเคยเคยแย้งว่าปุตตะเนี่ยคือรายได้ รายได้ที่หมายถึงรายได้ที่ได้ประจำนะครับแต่ผมกลับไม่มองแบบนั้นนะไอ้แล้วแต่นะครับเพราะว่าคนสมัยนี้เขามาแปลกระดุมพระเป็นการเงินดังนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าเงินตรงนี้เป็นเงินประจำ เงินที่ได้ประจำ นะครับเงินเดือนพูดง่ายๆเงินเดือน ปุตตะเนี่ยจะเป็นเงินรายได้เสริม ผมจะคิดว่าเป็นรายได้เสริมเพราะว่าอะไรเพราะว่าเงินเราอ่ะได้มาก็ต้องเก็บมันก็คือกระดุมพระมันก็คือแบบได้เรื่อยๆแต่ปุตตะได้เล็กๆเรื่อยๆมีคำว่าเล็กๆแปลว่ามันไม่ใช่เต็มรูปแบบก็เรียกว่าเป็นรายได้เสริมนะครับสำหรับตัวผมนะแต่คนอื่นอาจจะบอกว่าเป็นรายได้เป็นอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วแต่ใครจะทายยังไงก็เอาให้มันถูกแล้วกัน แต่ว่า ใครจะทายยังไงก็ไม่ไม่มีปัญหานะ น้ำบ่อไม่ยุ่มน้ำคลองนะครับแค่เล่าให้ฟังเฉยๆว่าเนี่ยมันเป็นแบบนี้แล้วทีนี้ปุตตะมันแปลว่า ไม่จริงจังอะอย่างเช่น ถ้าเป็นคู่ของเราที่แท้หมายถึงว่าถ้าเป็นคู่ของเราอะเขาจะลงที่ปัตตานี แต่ว่าปุตตะมันคือกิ๊กดังนั้นมันแปลว่าเล็กกว่าคำว่าคู่ครอง หรือพูดง่ายๆว่า เมียหลวงเมียน้อยอันนี้ไม่ได้ไม่เป็นการเสี้ยมนะครับแต่อันนี้อธิบายให้ฟังว่าที่ที่เหตุผมที่ผมพูดอย่างเงี้ยคืออันนี้คือคือรายได้ประจำอันนี้คือรายได้เสริมอ่ะ อันนี้คือเมียหลวงอันนี้คือเมียน้อย อ่ะพูดง่ายๆนะครับให้เราเข้าใจตามนี้อันนี้คือกิ๊กกักเนี่ยนะครับ ไม่เรียกว่าเมียน้อยดีกว่าเรียกว่า กิ๊กกักเนาะอ่ะอันนี้คือ เมียปัจจุบันอ่ะทีนี้ถามว่า ปัตตานีมันก็ต้องใหญ่กว่าปุตตะถูกปะเพราะอันนี้คือการตบกันแต่งอันนี้คือ แค่ อาจจะแอบกินขโมยกินก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยอันนี้มันใหญ่กว่า ก็เหมือนกับกระดุมพระที่ใหญ่กว่าปุตตะเข้าใจไหมครับอันนี้คือ ผมกำลังอธิบายว่า ผมคิดแบบนี้ว่า ไอเนี่ยคือรายได้ประจำไอเนี่ยคือรายได้เสริม แต่ว่าใครจะคิดว่าอันนี้เป็นรายได้ประจำก็แล้วแต่อันนี้คือไอ้คือแค่ผมบอกให้ฟังอธิบายให้ฟังว่าผมคิดแบบนี้โอเคนะอ่ะเรื่องกิ๊กกังอันนี้แค่เป็นองค์ประกอบไม่ได้หมายถึงว่า คุณจะมีกันไม่ใช่นะครับอันนี้แค่อธิบายของคำว่าการเงินให้ฟังเฉยๆโดยการอ้างอิงจาก จุดความรักอะไรประมาณนี้เนาะอ่ะนะครับ ดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือ เป็นการ กระบวนการทางความคิดของผมแล้วกันเนาะอ่ะใครจะคิดยังไงก็แล้วแต่บางคนบอกว่าอ้าวแล้วมันจะตรงเหรอ อ่า เราไม่ได้เป็นคนตัดสินครับคนที่ตัดสินคือคนที่ได้รับคำพยากรณ์ถูกไหมดังนั้นเนี่ยจะผิดจะถูกก็ไปว่ากันตรงนั้นไม่ได้มาพูดตรงนี้ว่า ใครผิดใครถูกเพราะมันก็คือสงครามน้ำลายถูกปะอ่าอะไรประมาณนี้ครับอ่ะจบนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อที่ตนุไปลงเรือนกระดุมพระแปลว่าตัวเราเดินเข้าหาการเงินแปลว่าเราอ่ะต้องการ เงินเพิ่มดังนั้นเนี่ยเราจะมีรายได้เพิ่มสองปีครึ่งนี้แต่ครบรอบมีนาคมคือหนึ่งปีแล้วเหลือเวลาอีกแค่ปีครึ่งเท่านั้นดังนั้นเนี่ย เงินเราจะ make money ได้แบบขาขึ้นเนี่ย แค่ หนึ่งปีครึ่งนี้เท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยหมายความว่าอะไรหมายความว่า ตัวเราเนี่ยอาจจะต้องทำ เพิ่มงานเสริมเข้าไปเพื่อให้ได้ให้เงินเนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับหมายความว่าเราอะ เปิดโอกาส ทำอาชีพเพิ่มขึ้น อ่าแล้วจะได้ตังค์อะไรประมาณนี้ครับดังนั้นเนี่ยก็จะได้ตังค์เพิ่มจะมีเงินเพิ่มทำให้เราอะเก็บเงินเพิ่มได้มันก็จะเกิดความมั่นคงขึ้นเพราะดาวเสาร์มาจากธาตุดินราศีมังกรต้นธาตุดังนั้นดาวเสาร์เป็นเรือนหมายถึงว่าเป็นธาตุดิน แล้วไปอยู่ในราศีการเงินก็หมายความว่าจะเกิดความมั่นคงด้านการเงินเกิดขึ้นแต่จะต้องเป็นอนาคตข้างหน้าและภายภาคหน้าหลังจากที่เราลงมือทำก่อนนะครับแต่โชคดีที่คนมกรเป็นคนคิดเยอะคิดมากอยู่แล้วจึงเป็นคนที่รอบคอบนะครับแต่ให้มันออกมาทางรอบคอบนะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะเสียโอกาสเสียอะไรไปหมดโดยที่แบบคิดเราไม่ได้อะไรมันก็ไม่มีประโยชน์ถูกไหมครับดังนั้นวิธีการแก้ของคนมกรเนี่ยแก้นิสัยตัวเองเนี่ยด้วยการคิดวนซ้ำวนซากเนี่ยนะครับให้คุณเนี่ยรู้ไหมว่าดาวเสาร์เด่นเนี่ยจะเป็นคนที่คิดวนซ้ำวนซากนะครับคิดไม่ได้ต่อยอดแต่คิดซ้ำคิดเดิมคิดอยู่กับที่นะครับคิดจนมัน ย่อยแล้วย่อยอีกจนเหมือนคล้ายๆตำพริกจนแหลกละเอียดอะครับประมาณนั้นน่ะตำอยู่นั่นน่ะละเอียดแล้วก็ยังตำอย่างนั้นน่ะไม่รู้จะตำไปทำไมอะไรเงี้ยครับก็เหมือนกับมันย้ำคิดย้ำทำมันอาจจะเป็นโรคอัลไซเมอร์ในอนาคตได้นะครับอันนี้ต้องระวังนะอันนี้เตือนด้วยความหวังดีนะครับเพราะดาวเสาร์เด่นเนี่ยมันคิดมากมันหวาดระแวงเยอะมันก็ยิ่งยิ่งระแวงก็ยิ่งคิดมากยิ่งคิดมากก็ยิ่งกระทบกับสมองนะครับถ้าคิดเยอะแต่คิดต่อยอดมันคือการพัฒนาสมองมันคือการต่อยอด ไอ คิว นะครับแต่ถ้าเผื่อคิดซ้ำซากมันคืออัลไซเมอร์ มัน คือโรคอัลไซเมอร์ถามหาแน่ๆตอนแก่เข้าใจไหมครับดังนั้นเนี่ยวิธีการคือให้ ติด short note เนี่ย พวก notepad แปะ กาวเนี่ยนะครับให้แปะไว้หลายๆที่ที่เราเห็นบ่อยๆ ตรงโดยเฉพาะตรง โน้ตบุ๊กก็ได้ตรง โต๊ะทำงานก็ได้แล้วเขียนว่าคิดบวก แล้วก็เขียนอีกแผ่นหนึ่งว่า คิดเขียนตัวใหญ่ๆนะครับแล้วก็เขียนว่าคิดต่อยอด ให้เราเตือนตัวเองเสมอว่า เวลาคิดนะคิดต่อยอดนะอ่ะคิดต่อคือให้เราทำความเข้าใจกับตัวอักษรนั้นเพราะไม่งั้นมันจะเบลอแล้วมันก็จะคิดซ้ำซากวนไปอีกถ้าเราไม่มีสติอะครับมันต้องโฟกัสไงอ่ะดังนั้นเนี่ยแต่การโฟกัสมากเกินไปมันก็จะกลายเป็นคิดซ้ำซากวนเวียนไงดังนั้นเราก็จะไม่เขียนคำโฟกัสนะแต่เราอะให้อ่านออกเสียงและทำความเข้าใจกับคำที่พูดด้วยเพราะคนไม่มีสติคือเคยไหม เวลาร้องเพลงอะพอเจออะไรปุ๊บเราก็ร้องเพลงอย่างนี้นะติดหัวอย่างนั้นน่ะเราก็เราก็อ่านไปแต่มันก็ติดหัวอย่างนั้นน่ะมันก็คือการ คิดวนซ้ำซากแล้วมันแกะไม่ออกอ่ะก็ระวังมันจะมีปัญหาตามมาในภายหลังได้นะครับสำหรับคนเสาเด่นเนี่ยนะใครเสาด้อยก็ไม่เป็นไรครับเป็นคนไม่คิดอะไรปล่อยวางได้ง่ายแต่มันจะไม่มีความมั่นคงนะครับคือดาวเสาร์มันคือความมั่นคงข้อดี คือเป็นคนแข็งแกร่งมั่นคงอดทนนะครับ สร้างตนให้เป็นปึกแผ่นได้แต่ข้อข้อเสียของ ดาวเสาร์ที่ดีก็คือคิดมากหวาดระแวงแต่เสาร์ดี อ่าไม่ใช่เสาร์ด้อยมันก็คือข้อดีคือการไม่คิดมากปล่อยวางง่ายแต่ข้อเสียคือไม่มีความมั่นคงในชีวิตนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็มีข้อดีข้อเสียคนละแบบกันนะครับเราต้องแก้ในจุดนั้นของแต่ละคนไป ของเสาดีเสาเด่นเนาะมันก็ต้องแก้มีข้อด้อยของมันนะครับทีนี้ดาวเสาร์ตกในการเงินก็จะได้เงินเพิ่มที่เรามาดูในระหว่างบ้าง คราวที่แล้วราหูเกาะนวางเกษตรตอนนี้ดาวเสาร์ก็เกาะนวางเกษตรเช่นเดียวกันผมจึงเอามาพยากรณ์เดือนมีนาคมเนาะ เฉพาะเดือนเดียวเท่านั้นเพราะดาวเสาร์โคจรไวมากในระหว่างหนึ่งเดือนต่อหนึ่งราศีเลยนะดังนั้นเนี่ย ดาวเสาร์เข้าไปไวก็ดังนั้นเอาแค่เฉพาะเดือนมีนาคมก่อนว่าดาวเสาร์เกาะนวางเกษตรเหมือนกับดาวราหูจึงหมายความว่าเราอ่ะมีความเข้มแข็งในตัวตนละมีความคิดมีความอ่านมีความสามารถมีความจะพร้อมจะก้าวไปหยิบเอาเงินละนะครับมันคือความพร้อมทุกอย่างละแต่จงจำไว้ว่าคิดต่อยอดคิดต่อยอดคิดต่อยอดนะอ่ะทีนี้ พอ อ่าราหูก็เกษตรเหมือนกันก็หมายความว่าโอเคก็จะมีการติดต่อมีการสื่อสารทำให้เราอะ พร้อมที่จะ มีการ connection เพื่อให้เกิดเงินมากขึ้นยิ่ง connection มากก็ยิ่งได้เงินมากดังนั้นเนี่ยหมายความว่าเราควรจะเปิดรับโอกาสให้คนเข้ามาในชีวิตด้วยอย่ามัวแต่ระแวงมากเกินไปแต่การรอบคอบก็เป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรวางเฉยไม่ควรจะเพิกเฉยสิ่งที่เรามีอยู่แล้วนะครับก็ควรจะดำเนินต่อไปแต่ลดบทบาทมันลงอย่าระแวงให้มากเพราะ เงินจะไม่ได้นะครับประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยจะมีเกณฑ์การเซ็นสัญญามีการได้ตังค์มีการได้เงินเพิ่มก็หาอาชีพใหม่ๆทำด้วยจะได้หมายถึงว่าอาชีพเสริมใหม่ๆทำด้วยจะได้รายได้เพิ่มขึ้นครับจะได้เป็นกอบเป็นกำในอนาคตในข้างหน้านี้เนาะยังไงก็เป็นจุดตำแหน่งที่ดีมากๆในช่วงเดือนมีนาคมเนาะยังไงก็อย่าลืมไป แก้ไขจัดการกับตัวเองเนาะจะได้ไปสู่ความสำเร็จที่เราต้องการได้ครับในอนาคตกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ